สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่ลงเหมือนผมเนี่ยแหละนะ ก็เลยเอามาฝากกัน แม้ว่าจะช้าไปนิดนึงก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ในวันนี้ก็มีการสอบนะครับ ผมก็ไปสอบมาแล้วก็ในเทอมนี้เลือกสอบแบบสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาพูดเรื่องของการสอบแบบสนามทีนึงก็แล้วกันนะครับผม สำหรับการลงทะเบียนนะครับ กฎในการลงทะเบียนจำให้ขึ้นใจนะครับ เพราะเราต้องใช้ตลอดการเรียนกันที่นี่นะครับ ลงทะเบียนวิชาไหนก็แล้วแต่นะครับ เป็นครั้งแรกซื้อวัสดุการศึกษาทุกครั้งนะครับ หากวิชาปรับปรุงต้องซื้อวัสดุการศึกษาใหม่นะครับ เราจะทราบได้อย่างไรว่าวิชาไหนปรับปรุงบ้าง ไปดูใน คู่มือการลงทะเบียนนะครับ ค่าบำรุงการศึกษา ห้าร้อย บาทจ่ายทุกเทอมนะครับ เช็ควันและเวลาสอบอย่าให้ชนกันนะฮะ ก็แน่นอนว่าดูในคู่มือการศึกษานะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ ก็มีการลงได้แบบออนไลน์นะครับ แพลตฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ซึ่งหลายคนก็ ใช้อยู่นะครับ แอปธนาคารนะครับผม หลายคนอาจจะถามว่าแอปธนาคารไหนบ้างที่ใช้ลงทะเบียนได้นะครับ ผมว่าใช้ลงทะเบียนไม่ได้แบบเป็นการใช้จ่ายตังค์นะ คือการรูปแบบหนึ่งของการลงทะเบียนเรียนนะครับ ไปดูหัวข้อนี้เลยนะครับ ธนาคารที่สามารถใช้ได้ก็จะมีกรุงไทย กรุงศรี ทหารไทย กสิกรนะครับ ธกส เขามีหัวหมดแล้วนะครับ ว่าธนาคารไหนสามารถใช้ได้ ความจริงคือ ธนาคารเหล่านี้ เขาให้จ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ แต่ว่า ถ้า หลายคนมีแอปธนาคารของเหล่านี้อยู่เนาะ เราก็สามารถไปลักไก่ได้นะครับ ด้วยใช้เมนูจ่ายบิลนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์คอมโค้ดที่เห็นอยู่เนี่ยแหละนะ ที่เป็นหมายเลขต่างๆนะนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น รหัสนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ ของปริญญาตรีนะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้กรอกรหัสอ้างอิงหนึ่ง อ้างอิงสองนี่นะครับ ซึ่งรหัสอ้างอิงเนี่ยเราก็อ้างอิงตามแถบบนกับแถบล่างนะครับ แถบบนก็คือรหัสนักศึกษาประเภทการลงทะเบียนนะครับ อะไรต่างๆ ก็ไปดูใน คู่มือได้นะครับ ว่าเราต้องกรอกอะไรบ้าง อ้างอิงสองคือรหัสวิชาแล้วก็ ประเภทการลงทะเบียนต่างๆนะครับ เราลงกี่วิชาเราก็เรียงรหัสวิชาไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้นะ เอาละสำหรับเทอม สองทับหกเจ็ด นะครับ เราลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง มกรานะครับ ถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์คือใกล้จะถึงแล้วล่ะนะครับ แนะนำให้ลงไปอย่างน้อยหนึ่งวิชาก่อนถ้าหากใครมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ แล้วก็มาลงทะเบียนเพิ่มชุดวิชาได้นะครับ ก็คือ วันที่ สามสิบ มีนาคม การลงเพิ่มชื่อวิชาคือเราลงไปแล้วนะครับหนึ่งหรือสองวิชา โดยที่ยังลงไม่ครบสามนะครับ เราก็เลือกสามารถเพิ่มได้ตามช่วงเวลานี้นะครับ ตามคู่มือลงทะเบียนแบบนี้นะครับผม เราสามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับ ก็คือเว็บไซต์ของ ฝ่ายงานทะเบียนนะครับ เลือกบริการงานทะเบียนนะ แล้วก็มาเลือกคู่มือเอานะครับ ของเรานี้ก็จะเป็น สองทับหกสิบเจ็ด นะ คู่มือนะครับ สามารถเช็คได้ทุกอย่างนะครับว่า ตารางสอบนะครับ ขั้นตอนเลือกแผนต่างๆ เขามีบอกหมดนะ ไม่ใช่ไม่บอกนะ คำชี้แจงต่างๆ อ่านให้ละเอียดนะครับ เนี่ยวิธีกรอก คู่มือบอก ค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนใหญ่วิชาที่เป็น มีกิจกรรมเสริมทักษะพวกนี้นะครับ ค่าวัสดุการศึกษามันจะแพงกว่า แต่ว่าเห็นผ่านตาว่าหลายคนลงแล้วค่าวัสดุมันมันมันพันกว่าบาทเนี้ยแสดงว่ามันแล้วเขาไม่รับลงทะเบียน อันนี้แสดงว่ามันจ่ายไม่ครบนะครับ ก็คือในระบบ เขายังไม่อัปเดตค่าวัสดุการศึกษา ดังนั้น ถ้าใครลงวิชาเหล่านี้ที่มันมี วิชาที่มีปฏิบัติเสริมทักษะ ไปดูนะครับว่าเขายังเขารับลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังไม่รับไปจ่ายให้ครบนะครับ ให้ติดต่องานทะเบียนแล้วก็สอบถามว่าเราต้องจ่ายเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมเองนั้นนะครับความจริงแล้วถ้าลงหมดครบจริงๆก็จะเหลืออยู่แค่ สองเทอมเท่านั้น อ่าสามเทอมรวมประสบการณ์วิชาชีพด้วย เพราะหลักการแปลผมลงไปเทอมหนึ่งแล้ว ซึ่งสอบวันนี้แหละ แล้วก็คิดว่าผ่าน แต่ว่าผ่านอะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เราก็อันนี้หลักการแปลคือเราลงแล้ว แค่รอผล วิชาที่ยังไม่ เป็นสีเทาคือวิชาที่ยังไม่ลงทะเบียน ใครจะทำตารางแบบผมก็ได้นะครับ เพราะผมแยกเวลาว่าวิชาไหนเปิดเทอมหนึ่ง วิชาไหนบ้างเปิดเทอมสองนะครับ แล้วก็วิชาไหนบ้างที่เปิดทั้งสองเทอมนะครับ ทำตารางนี้ดูง่ายดี เราจะได้ไม่ต้องมานั่ง กังวลว่า เอ๊ะ วิชาไหนเปิดเทอมหนึ่งเทอมสอง เรามานั่งแยกตารางนี้เลย ง่ายดีนะครับ ก็เทอมนี้ก็คิดว่าจะลงครบสามตัว เพราะว่าขี้เกียจเรียนแล้ว จะเอาให้มันจบๆไปนะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ให้เลือกอ่าเข้าระบบลงทะเบียนอันนี้แบบออนไลน์นะ ลงทะเบียนปกตินะครับแล้วก็เลือกซึ่งเราก็จะลงของ สองทับหกเจ็ด นะครับ เราก็พิมพ์เลยรหัสวิชา หนึ่งสี่สามหนึ่งเก้า เนี่ยถ้าเราพิมพ์รหัสวิชาถูกนะครับมันก็จะขึ้นวันและเวลาให้ ดังนั้นไม่ต้องถามนะครับว่าเราสอบวันไหนอะไรยังไงไม่จำเป็นต้องรอด้วยนะครับเราก็แค่พิมพ์ มันก็ขึ้นมาละใช่ไหม แล้วก็ หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่ เนี่ยวิชาใดที่เวลาสอบชนกันนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เนาะ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสอง โอเค เนี่ยนะครับ ผมแค่แยกวิชาที่มันเป็นเปิดเทอมหนึ่งเทอมสองเท่านั้นจะเห็นได้ว่าผมแยกมาละนะครับวิชามันเปิดทุกทุกวิชาแหละนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ดูวันและเวลาสอบนะครับดังนั้นถ้า มันชนกันนะครับวิธีแก้ปัญหาคือ เอาออกสักวิชาหนึ่งหรือถ้าคุณอยากลงสามวิชานะครับ คุณก็แค่เลือกหนึ่งวิชาไปซ่อมเอาเท่านั้นเองนะครับเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็คลิกชำระเงินการลงทะเบียนในระบบลงทะเบียนนะครับเรามีวิธีชำระเงินอยู่แค่สองวิธีคือชำระผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับแล้วก็ชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ ส่วนการ ผ่านแอปธนาคารนั่นคือวิธีการ ลงทะเบียนนะครับไม่ใช่วิธีการชำระเงิน จ่ายเงินแล้วนะครับก็รอเข้าระบบสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากเข้าระบบแล้วก็รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อจะเลือกแผนการเรียนนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า ลงแล้วก็ใจเย็นรอสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะก่อนที่จะเลือกแผนนะครับใครจะไม่เลือกแผนก็ได้นะครับถ้าไม่เลือกแผนมันก็จะเป็นกหนึ่งโดยอัตโนมัติแล้วก็การสอบก็จะเป็นการสอบ แบบสนามที่คุณเลือกไปนะครับก็เอามาฝากกันสำหรับเรื่องของการลงทะเบียนของเทอมนี้นะครับ ความจริงในการลงทะเบียนหลักๆมันเหมือนกันทุกเทอมแหละผมก็ เอามาพูดมันเลยเหมือนพูดซ้ำๆนะครับแต่ว่าหลักการลงทะเบียนของมสธมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่องแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธแล้วก็การเรียนมสธเพื่อให้เรามีความรู้อย่างมีคุณภาพนะครับผมไปก่อนละกันวันนี้ครับสวัสดีครับสำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครต้องการสนับสนุนช่องเพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับแล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละกันกับแชร์ข่าวมสธครับแชร์ข่าวทุกเรื่องแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธแล้วก็การเรียนมสธเพื่อให้เรามีความรู้อย่างมีคุณภาพนะครับผมไปก่อนละกันวันนี้ครับสวัสดีครับ